สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happiness Man นะครับ คลิปนี้ก็เป็น part ที่ เจ็ด แล้วเนาะสำหรับ Subnautica Below Zero นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเท้าความไปถึงภาคหลักก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้แล้ว ผมก็อยากจะรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนดาวดวงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Planet สี่ห้าหก บี นะครับผมแล้วก็ คาราแบคทีเรียนะครับที่เผ่าพันธุ์สถาปนิกเนี่ยได้นำมา วิจัยเพื่อค้นหาวัคซีนเนี่ย แต่กลับเกิดข้อผิดพลาดนะครับทำให้แบคทีเรียเนี่ย กระจายสู่ดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี เต็มรูปแบบนะครับผม ครอบคลุมทั้งดาวเลยนะครับตอนนี้นะผม Planet สี่ห้าหก บี นะครับผมก็คือดาวเคราะห์ที่ตั้งอยู่ขอบนอกของกาแล็กซี่อาร์เรเน่นะครับผมและดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรรอบดาวฤกษ์หรือที่เรียกว่าดวงอาทิตย์นะครับอ่าและยังมี อีกอย่างน้อย สิบ ดวงในระบบสุริยะนี้นะครับ ดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี เป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรแต่มีขนาดเล็กกว่าโลกนะครับมีชั้นบรรยากาศมีออกซิเจน และไนโตรเจนและยังสามารถหายใจได้เหมือนดาวโลกนะครับดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี ยังมีดวงจันทร์ถึงสองดวงนะครับและมีหนึ่งดวงที่ใกล้ดาวมากๆจึงเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาค่อนข้างบ่อยนะครับผมจากที่เราสังเกตในเกมนะครับ เวลากลางคืนมันจะมาบ่อยเหลือเกินนะครับผม ดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี นะครับมีระบบนิเวศหลักนะอยู่สามแห่งบนโลกได้แก่หลุมอุกกาบาตนะครับ Sector Zero และโซนแห่งความตายหรือเรียกอีกอย่างว่า Dead Zone นะครับต่อมานะผมเป็น ข้อมูลของคาร่าแบคทีเรียนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับผม คาร่าแบคทีเรียครับเป็นแบคทีเรียต่างดาวที่เผ่าพันธุ์สถาปนิก ได้ค้นพบในระหว่าง สำรวจดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าแบคทีเรียเนี้ย ที่เผ่าพันธุ์สถาปนิกนำมาวิจัยนะครับเพื่อหาวัคซีนเพื่อรักษาโรคเนี่ย ได้เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมทำให้ตัวแบคทีเรียเนี่ย กระจายสู่ดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี แบบเต็มรูปแบบนะครับผมคือกระจายทั่วทั้งดาวเลยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็คาร่าแบคทีเรียเนี่ย รุนแรงกว่าโรคที่มนุษย์เคยเจอนะครับผมซึ่งกลุ่มคนที่ลงมาก่อนนะครับได้ทำการวิจัยแล้วก็ศึกษาเนี่ยแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผมข้อมูลต่อมาครับก็คือข้อมูลของตัวเอกของเรานะครับผมสำหรับภาคหลักนะครับนั่นก็คือไรลี่โรบินสันนะครับผม ไรลี่โรบินสันครับเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่รอดจากการตก ของยานออโรรานะครับที่เราเห็นตอนต้นเกมเนาะ สำหรับภาคหลัก โดยการหนีขึ้น life pod นะครับผม ข้อมูลของเขาครับก็ที่ผมหาไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะ ตัวไรลี่นะครับผมเป็นหนึ่งในสมาชิกของบริษัทออโตราครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบำรุงรักษาระบบนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นยาน ออโรรานะครับไรลี่ครับกำลังหลบหนีขึ้น life pod ระหว่างที่ยานออโรรากำลังจะตกนะครับผมเขาได้ถูกฝาครอบแผงวงจรของ life pod เนี่ยกระแทกเข้าไปที่หน้าครับทำให้เขาหมดสติ และหลายชั่วโมงต่อมาเนี่ยเขาได้ฟื้นขึ้นครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคนอื่นที่รอดจาก จากการตกของออโรราเนี่ยได้ทยอยเสียชีวิตไปจนหมดนะครับผม และเหลือเขาเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มผู้รอดชีวิตนะและตัวเขาเนี่ยก็ยังรู้ภายหลังนะครับผม ว่าเขาเนี่ยได้ติดเชื้อแบคทีเรียคาร่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ไรลี่ได้สำรวจและผจญภัยไปทั่วทั้งมหาสมุทรเขาได้รับข้อความจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานะครับผมที่สามารถสื่อสารผ่านทางโทรจิตได้ เชื้อเชิญให้ไรลี่เนี่ยไปพบเขานะซึ่ง ทราบภายหลังว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานั้นก็คือสัตว์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่า The Sea Emperor นะครับ โดยที่เราจะต้องช่วยเหลือเราลูกๆ และปลดปล่อย ลูกๆของเขาเนี่ยออกสู่ทะเลอันกว้างใหญ่นะครับผม และทิ้งตัวเขาไว้ให้ ค่อยๆลาโลกใบนี้ไปนะครับ ก็คือ ปรารถนาสุดท้ายของ The Sea Emperor เนี่ยก็คืออยากให้ลูกๆของเขาเนี่ยได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างที่ เด็กๆควรจะได้รับนะครับผม เพราะว่า ในตัวไอตัวของ The Sea Emperor เนี่ยก็ถูกกักขังไว้ใน สิ่งปลูกสร้าง นะขนาดใหญ่ครับ ซึ่งมี ขนาด สี่เหลี่ยมเนาะคล้ายๆตู้ปลานะครับ แล้วก็ The Sea Emperor เนี่ยก็ได้ทำการ วางไข่ครับ ซึ่งตัวเรานะผมก็ได้รับนะผม คำตอบรับเนาะ ว่าจะช่วยนะครับให้เด็กๆได้ออกไป สู่โลกภายนอกนะครับผม หลังจากที่เราช่วยเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ตัวเด็กๆเนี่ย จะปล่อยเอนไซม์ สี่สิบสอง นะครับผมแบบเข้มข้นออกมาทั่วทั้งดาวนะครับ จึงทำให้แบคทีเรียคาร่าบนดาวเคราะห์ สี่ห้าสี่หก บี เนี่ยหายไปจากดาว และตัว ไรลี่นะครับผมก็หายจากโรคแบคทีเรียนี้ได้นะครับผมแล้วก็หนีออกจากดาวได้สำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของภาคหลักเนาะ ต่อมานะครับผม เหตุการณ์ครับ Subnautica Below Zero นะครับผม ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น สอง ปีหลังจากการหนีของไรลี่โรบินสันครับ หลังจากนี้เป็นเรื่องราวของโรบินอายู นะฮะ หลังจากที่ออโทราได้บอกกับเธอว่าน้องสาวที่ชื่อว่าแซมเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วบนดาว สี่ห้าหก บี นะผมโรบินอายูนะผมเป็นนักสำรวจของอัลเทราครับได้ลงมายังดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี ด้วยความตั้งใจที่จะเปิดเผยข้อมูลความจริงของแซมอายูนะครับผมน้องสาวของเธอหลังจากที่อัลเทราได้รายงานว่า น้องสาวของเธอเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วนะครับ หลังจากที่โรบินเนี่ยลงสู่พื้นดาวแล้วก็ได้เริ่มออกสำรวจไปที่ต่างๆและได้รับสัญญาณหนึ่งซึ่ง ทราบภายหลังว่าเขาคืออาอันหรือที่เรียกว่าอารันนะผม เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือครับตอนแรกอารันเนี่ยได้ส่งไปให้มาร์กริตนะครับและเธอไม่ตอบกลับสัญญาณเนาะ และได้ส่งไปให้อัลเทราครับแต่ดูเหมือนว่าเจตจำนงของอัลเทราเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่ครับอารันจึงได้ซ่อนตัว จนโรบินไปเจอเนาะ โรบินได้เสนอ ที่จะช่วยครับโดยการให้อารันเนี่ยโอนย้ายข้อมูลของเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยครับเข้ามาอยู่ใน พี ดี เอ ของโรบินครับแต่ด้วยความที่ ไม่เข้าใจในภาษาครับจึงทำให้อารันเนี่ยเข้าใจผิด และได้ทำการโอนย้ายข้อมูลของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสมองของโรบินครับ อย่างไรก็ตามครับผมโรบินก็ยินดีที่จะช่วยสร้างร่างกายให้กับอารันถึงแม้ว่าโรบินจะ ไม่พอใจในสิ่งที่อารันทำนะครับ ในเวลาต่อมาโรบินก็ได้ไปเจอกับมาร์กาเร็ตด้วยความบังเอิญเนาะ แต่การเจอกันครั้งแรกของมาร์กาเร็ตกับโรบินเนี่ยก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าโรบินจะบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนของอัลเทรานะแต่มาร์กาเร็ตเนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจโรบินมากนักนะครับ หลังจากที่โรบินได้เปลี่ยนสัญญาณดาวเทียมนะครับเป็นโหมดทดสอบมาร์กาเร็ตก็เริ่มไว้ใจโรบินมากขึ้น แล้วก็ข้อมูลล่าสุดของเราตอนนี้ก็คือแซมอาจจะยังมีชีวิตอยู่นะครับอาจจะยังไม่ตายหรือถึงจะตายแล้วก็อยากรู้เหตุผล จริงๆว่า น้องสาวของของเธอเองเนี่ยตายได้อย่างไรนะครับ และโรบินเนี่ยก็ ยังจะต้องช่วยเหลืออารันต่อไปนะครับผม นะฮะและหลังจากนี้เราก็ต้องรอข้อมูลและพิกัดต่อไป ว่าเราจะต้องไปที่ไหนนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อมูลนะครับผม เพิ่มเติมของ Architect นะ หรือเผ่าพันธุ์ของอารันนะครับ Architect นะครับผม หรือเรียกอีกอย่างว่าสถาปนิกเนาะ เรียกกันทั่วไปว่าเผ่าพันธุ์ Precursor นะครับเป็นเผ่าพันธุ์ไซเบอร์เนติกโบราณที่มีความก้าวหน้าสูงนะครับ พวกเขาเนี่ยได้มาถึงดาวเคราะห์ สี่ห้าหก บี เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนเหตุการณ์ใน Subnautica นะครับ และได้นำแบคทีเรียคาร่าเนี่ยมาสู่ดาวเคราะห์ด้วยนะครับโดยหวังว่าจะหาวิธีรักษาได้นะครับ เพราะว่าเรา Precursor เนี่ยได้ติดเชื้อแบคทีเรียคาร่าที่อันตรายถึงชีวิตและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ จึงได้จัดตั้งศูนย์วิจัยเพื่อค้นหาวิธีรักษาโรค นะครับและอารันก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็น หนึ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ที่ติดเชื้อเนาะและยังมีชีวิตอยู่นะครับโดยการโอนย้ายข้อมูลของตัวเองเนี่ยไปยัง Artifact หรือสิ่งประดิษฐ์ที่กักเก็บข้อมูลไว้ครับ ที่เหลือนะครับผมคาดว่าเสียชีวิตนะครับหรืออยู่ในสภาวะหยุดนิ่งเนาะ ก็ เป็นข้อมูล คร่าวๆนะครับสำหรับภาค Below Zero นะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมก็ เราก็ไปรับชม gameplay กันต่อนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ผมหามาก็ ประมาณนี้นะครับผม นะฮะโอเค ไปรับชมได้เลยครับผม หลังจากนี้นะครับผมเราจะตามหานะครับ Artifact อีกสองชิ้นนะครับ นั่นก็คือ Architect นะไม่ใช่ Artifact นะ Architect Tissue นะครับแล้วก็ Architect Organs นะครับ เรายังไม่ได้สองอันนี้นะครับ ซึ่ง Location เนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ Last Known Position ครับแล้วก็อีกที่หนึ่ง จะอยู่ตรง น่าจะเป็น แซด สิบสาม ตรงนู้นนะครับ แต่เดี๋ยว เราไปตรงนู้นก่อนครับ เราจะไปตรงที่ Last Known Position ก่อนนะเป็น quest ของ อ่า มาร์กริตนะครับ โหสามตัวเหรอตรงนี้ โอเค ตรงนี้ยังไม่เคยมานะ ลงไปเลยครับ น่าจะมีทางไปต่อนะข้างล่าง นี้
There is definitely something of value nearby. It could help you build my body.
อืม โอเคเหมือนจะมาถูกทางครับมีแท่นตรงนี้ละ คิดว่า เราต้องช่วยเขาสร้างนะครับ อ่า บอดี้นะครับสร้างร่างกาย เนาะ เก็บเก็บไปสักหน่อยครับ เก็บสักหน่อยติดไม้ติดมือไปครับ โอเคเรามาถึงละ เอ๊ะเหมือน อ๋อมันเป็นอันนี้ เหมือนเราต้องเดินไปต่อนะครับ โอเค สวยมากครับ เป็นผลึกคริสตัล สีม่วงๆฟ้านะครับ สีชมพู สวยมาก ภาคนี้เขาทำดีมากเลยครับ <laughs> ผมชอบมากเลยอะ โอเค อ่ะ ถึงแล้วครับ เฮ้ย เข้าไปดิ
You will be able to construct bionic organs with the scanned material, both primary and secondary. Our designs provide for redundancies.
Given your current location, I think they could still be improved.
Your feedback has been noted.
อืม โอเค อ่า หายละนะครับ อันนี้ขาดแค่ริบบอนครับ โอเค แต่ของนี้เรามีพร้อมไหมนะ อ่า skeleton ครับ เราพร้อมละ ออแกนเราขาดแค่ ribbon ครับ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ต่อเลยเนาะ ทิชชู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูครับ ไหนๆก็ค้ามาละ เรามาเล่นสักหน่อยนะครับ ก็กดคลิกขวาค้างครับ นี่ เห็นไหม เป็นไง
You have found two of the three components required for the construction of my corporeal form. This is as close as I have come to autonomy in a long time.
You have such a way with words.
Is that sarcasm?
It was. You're learning.
Hopefully, I will not have time to complete my study.
<laughs> I was wondering, if you can transfer bodies, why was it important to find a cure when you were infected? Couldn't you just make a new body?
As you can see in the components you have scanned thus far, the forms we require combine biological and mechanical parts. The tissues you have scanned were developed from the D N A of twenty-seven separate alien species.
twenty-seven? That seems greedy. And wouldn't that mean that anything that infects a body you've manufactured can potentially learn how to infect all those other species?
Yes, that is why a cure was imperative.
โอเค เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อน เราต้องใช้แค่นั้นกี่ก้อน สามก้อนนะครับ โอเค เรานี่ออกมาเก็บก่อน โอเค เอ่อ ปึ๊บ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามแล้วก็ อ่ะนี่คือ สองชิ้นละสองชิ้นละที่เรา มีของครบนะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดเราเก็บไว้ เก็บไว้เลย เมื่อกี้จะไม่ผมยิงเล่นเป็นลูกนะเดี๋ยวเอาไปใส่ก่อน เฮ้ย
Welcome aboard, Captain.
ใส่ไปครับ ก็คราฟมาก็ไม่ได้ใช้นะ สำหรับพาวสูตรครับคราฟมาเหมือนกันแหละเนาะ เราใช้ซีทักเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อไปเนาะเราเอานี่ก่อนเลย เอ้ย นี่ครับ Snow Fox เราใช้เดินทางข้างบนครับบนบก ไปหรือต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจัดตรงนี้แล้วกัน เนาะทางขึ้นเหมือนกันนะ โอเค เราก็ทำการ ปล่อยออกมา ก็ไปครับ เราต้องข้ามสะพานไปครับ โอเค อ่ะ มาถึงแล้วครับ ไม่รู้ถูกถูกอันหรือเปล่านะ มันเป็นเป็น น่ายังไม่ใช่น่ายังไม่ใช่ครับ โอเคเหมือนเราเจอครับ สีเขียว เป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็ เราได้ยินเสียงไอ้ตัวแล้วนะ <coughs> มีตัวนะครับ ตัวใหญ่ด้วย ตรงนี้เหมือนจะเอาน้องเพลงลิงเข้าไปสำรวจได้นะครับ อืม อ๋อ ผมว่าวิ่งดูครับ วิ่งให้ปลอดภัยสุดละนะฮะ ไม่ไหววะ วิ่งมันหลบได้นะครับ มาฝั่งซ้ายนะครับ น่าจะตามสีเขียวนี้ไปเนาะ น่าจะมาถูกทางแล้วแหละเมื่อกี้เราหลงตั้งนานนะครับ จะตายเอาแล้วเนี่ย ขอเขาทำก่อนครับ โอ้ยาโอ้ thank you thank you เลยช็อตนี้
New technology acquired.
Attack อ๋อ เออเขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับ เอ่อ Slow Fox Ice Worm Attack Reduce อ๋อ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ลด เอ่อ ลด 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 การโจมตีนะครับ ก็คือ feel แบบลด damage น้อยลงนะ ลด damage น้อยลงนะครับ อุ้ย ขึ้นไม่ได้ โอเค Fiber Mesh ขึ้นบนนะ ได้ปะปลอดภัยครับ อยู่ข้างล่างไม่ไหวครับโดนจิ้มไม่พักเลย สรุปก็คืออย่างเอ่อสโนว์ฟ็อกเอามาก็ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็นะเวลาเราโดนโจมตีหรืออะไรเงี้ย มันก็จะ กระเด็นออกจาก รถนะครับ โอเคเหมือนต้องเดินไปต่อนะครับ ต้องลงไปข้างล่าง โอเค ลงไปข้างล่างใช่ไหม เจ็บนิดนึงครับ ว้าวว้าวโอ้โห หายดิ มันลงอะไรอย่างเงี้ย เวละ แบตเตอรี่ครับ อาหาร ยา เหมือนรู้ว่าเราจะเจ็บบ่อยนะ ก็คือแบบเอายาให้เรายับยับเลย แล้วเราขอดูข้างล่างครับไปไหนได้ เป็นอุโมงค์ เป็นหลุมเลยครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าใครขุด ไม่รู้ว่าใครขุดไว้นะครับแต่ แต่ <laughs> มันเป็นตัวกลมๆนะ ปึ๊บ ขึ้นมา โอเค เรา โอเคเราจะทางไปต่อแล้ว โอเค ตามสายไฟตามไฟสีเขียวไปนะครับ เลาะซ้ายไปครับเลี่ยง โหโล่งจังอะ โล่งมากครับ ไปเจอแล้ว อื้อหือ เฮ้ยโอ้โหเจ็บ ไม่กินยาเลยครับ น่าจะมาถึงแล้วครับ อ๋อ นี่ไง โอ้โห ต้องตามสายไฟ เมื่อกี้เราไม่ได้ตามนะครับ เรา วิ่งฉีกนะครับ โอเค สแกนเลย สแกนเลย
Ah, that is a rough way to go.
Yes, I would not enjoy being crushed while mining iron cube components.
The cold preserved the body well, but this isn't a big sample. Will it be enough?
Our tissues are pluripotent, derived from the D N A of various species, capable of changing form as necessary.
Ah, like stem cells. So what prevents you from, I don't know, ending up with hooves where your eyelashes should go?
That does not happen. At least not since the fourth iteration. You have scanned all the components we need to make a storage, uh, body.
อืม
Are you excited?
Using the chemical compounds available in your body, I am able to approximate what you might call cautious optimism.
สองอันครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปก่อน กลับเลยครับ <coughs> โอเค เก๋กูดครับ
We have gathered the necessary components to begin constructing my body.
Great. What's next? Let's get you out of my head.
First, you must find the fabrication facility. It is concealed at some depths.
Fabrication
Fabrication facility. So you planned on needing to make new bodies?
It is a standard medical facility.
A medical facility where you just replace your whole body when it wears out? Sounds a little beyond standard to me.
Ours was a research mission of the highest importance.
So, what were you, a scientist like me?
I am a scientist now.
So what happened? Your team found the vaccine and then...
Please, Robin, you have the components. Find the facility and construct the body.
Okay, but don't think I don't notice you changing the topic.
<laughs> เหมือน เอ่อตัวของอารันครับ จะไม่อยากยังไม่อยากคุยเรื่องวัคซีนตอนนี้นะครับ <coughs> ก็คือ เร่งให้ตัวของโรบินเนี่ย ตามหา เอ่อ Fability นะครับ ใช่ป่าวะ Fabricator ดิ Fability แต่วะ Fabricator นะครับ เพื่อทำการสร้าง body ครับ หรือร่างกายของ อ่าเผ่าพันธุ์ของอารันขึ้นมานะครับ เพื่อให้จิตสำนึกของอารันเนี่ย เข้าไปอยู่ในร่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม